ในก้อนเงินที่สูง นะครับเพื่อที่จะ ดำเนินการให้มีสภาพคล่อง ขอเรียนกับพี่น้องชาวประมงทั้งประมงพื้นบ้านและประมงพาณิชย์ว่า จากการปฏิรูปภาคการประมงของประเทศไทย ที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2558 นะครับ จนเราได้รับ ใบเขียว นะครับ สัญลักษณ์ก็คือใบเขียวที่เรา ปฏิบัติตามพันธกรณีระหว่างประเทศและเป็นหลักสากล นะครับ ซึ่งในรอบของการปฏิรูปภาคการประมงครั้งนี้นั้น เรามีความจำเป็นที่ให้พี่น้องชาวประมงนะครับ ต้อง ดำเนินการตั้งแต่ ทำยังไงให้เรือถูกสุขลักษณะ นะทำยังไงให้เรือไปทำการประมงแล้วแรงงานนั้น ได้อยู่อย่างมีความสุขก็คือ ปลอดภัย ทำยังไงให้เครื่องไม้เครื่องมือ ที่นำไปใช้ ในการทำการประมงนั้นเนี่ย เป็นไปเพื่อการอนุรักษ์ ที่สำคัญก็คือสู่หลักสากลก็คือเป็นมาตรฐานโลก ฉะนั้นในการปรับเปลี่ยน นะครับการปฏิรูปการประมงครั้งนี้เนี่ยกรมประมงต้องขอขอบคุณ พี่น้องชาวประมงเป็นอย่างยิ่งนี้รัฐบาลโดยท่านพลเอกประยุทธ์ นะครับ ในฐานะที่ท่านเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติ ท่านก็ได้ดำรินะครับที่จะทำยังไงให้พี่น้องชาวประมงเนี่ย นะครับ โดยเฉพาะประมงพาณิชย์และประมงพื้นบ้านเนี่ย ได้มีวงเงินสินเชื่อเพื่อจะนำไปใช้ในการปรับปรุงเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์นะครับการใช้จ่ายในการจ้างแรงงานการติด นะครับเครื่องไม้เครื่องมือที่จะติดตามเรือเหล่านี้นะครับ ให้มันเป็นมาตรฐานสากล ก็ได้ดำรินะครับมา ให้กระทรวงเกษตรดำเนินการ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณในฐานะ ท่านลงมากำกับคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติ ก็ได้รับเรื่องนี้มาเร่งดำเนินการโดยด่วน ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คือท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ย ก็เลยได้เร่ง ในเรื่องนี้โดยตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งก็เรียกคณะกรรมการฟื้นฟูศักยภาพ การประมงของไทยโดยมีท่านอลงกรณ์พลบุตรเนี่ยมาเป็นประธานก็ให้แนวทางให้นโยบาย ที่จะขับเคลื่อนนะครับในเรื่องนี้มาโดยตลอดโดยกรมประมงเองโดยท่านอธิบดีมีศักดิ์ภักดีคงก็สนองนโยบายอย่างรวดเร็วก็เป็นที่มาของโครงการนะครับที่จะ ได้ผลักดันนะครับให้เกิดโครงการสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องผู้ประกอบการ ด้านการประมงขึ้น นะครับซึ่งในโครงการนี้เองก็ผลักดันจนมีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2563 เกือบครบรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอนุมัติวงเงินมาจำนวน 10,000 กับ 300 ล้านบาท โดยแบ่ง ขนาดเรือออกเป็น 2 ขนาด ขนาดเรือที่มีขนาด 60 ตันกรอสขึ้นไปก็ถือว่าเป็นสินเชื่อรายใหญ่อันนี้วงเงินทั้งหมดภาพรวม 5,000 ล้านบาทสามารถให้กู้ได้รายละไม่เกิน 10 ล้านบาทอันนี้ปล่อยให้ธนาคารออมสิน นะครับเป็นผู้ปล่อยสินเชื่อ นอกนั้นก็เรือที่ต่ำกว่า 60 ตันกรอสรวมถึงเรือประมงพื้นบ้านด้วยซึ่งมีอยู่ถึง 50,000 กว่าลำเนี่ยนะครับ ในวงเงิน 5,300 ล้านบาทโดยให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ การเกษตรเป็นผู้ปล่อยสินเชื่อ โดยวงเงินแต่ละรายต้องไม่เกิน 5 ล้านบาทนะครับที่สำคัญในโครงการนี้เองก็คิดอัตราดอกเบี้ยที่รัฐจะชดเชยเนี่ยร้อยละ 3 ชาวประมงนะครับออกเองเนี่ยร้อยละ 4 สามารถใช้การค้ำประกันได้ถึง 4 ประเภท ก็คือ 1 หลักทรัพย์ทั่วไปซึ่งทราบเป็นการทั่วไปอาคารสถานที่ที่ดินอันนี้เป็นหลักทั่วไปอันที่ 2 คือเรือประมง เรือประมงนี่สามารถนำมาเป็นหลักทรัพย์โดยให้กรมเจ้าท่าซึ่งเป็นนายทะเบียนในฐานะผู้จดทะเบียนเนี่ยประเมินราคา แล้วก็ นำเรือนั้นมาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันได้แต่ยิ่งกว่านั้นก็คือ ให้บสย.นะครับโดยลดค่าธรรมเนียมสามารถค้ำประกันโดยลดค่าธรรมเนียมได้ด้วยแต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือมติครม.ได้ให้กับบุคคลค้ำโดยรวมกลุ่มโดยเฉพาะเรือประมงขนาดเล็กสามารถค้ำประกัน ในการให้สินเชื่อในครั้งนี้ ซึ่งขั้นตอนในการที่จะ ขอสินเชื่อก็ไม่ยากเลยครับเนื่องจากเรามีสมาคมประมงอยู่ในพื้นที่เนี่ยทั่วทั้งประเทศ ตลอดทั้ง 22 จังหวัดชายฝั่ง ท่านที่เป็นสมาชิกของสมาคมประมงพื้นบ้านก็ดีสมาคมประมงพาณิชย์ในแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับซึ่งกรมประมงก็ได้ทำงานร่วมกันในพื้นที่ระหว่างสมาคม นะครับในระดับส่วนกลางก็กรมประมงกับสมาคมประมงแห่งประเทศไทยในระดับพื้นที่ก็ประมงจังหวัดประมงอำเภอกับสมาคมประมงในพื้นที่นะครับ คุณสมบัติอันแรกเลยที่ตรวจก็คือ 1 เรือนั้นต้องมีทะเบียนจริง 2 ต้องไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างถูกดำเนินคดีตามกฎหมายประมงอันนี้เรื่องใหญ่เพราะเราไม่อยากให้เงินทุนซึ่งเป็นเงินของรัฐเนี่ยเอาไปใช้กับผู้ที่เคยกระทำความผิด นะครับหรืออยู่ระหว่างกระทำความผิดนั้นเมื่อผ่านขั้นตอนนี้แล้วก็เป็นขั้นตอนที่3ก็คือไปยื่น กับ แบงค์นะครับทั้งออมสินและ ธนาคารธกส.ตามขนาดของเรือนะครับแล้วก็จะปล่อยเงินกู้ตาม ลักษณะของการที่จะ นำไปใช้ นะและขณะนี้ก็ได้อนุมัติวงเงิน ที่มายื่นกู้ตามที่เรียนนะครับก็ไปแล้ว 1,248 รายส่วนรายที่ยังเหลืออยู่ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการตรวจสอบหลักทรัพย์ก็ดีการค้ำประกันก็ดีอยู่ระหว่างทยอยนะครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับตามโครงการที่ได้ขออนุมัติครม.ไว้เนี่ย ก็จะให้ผู้ยื่นเนี่ยครับสิ้นสุดการยื่นนะครับ ภายในวันที่25 พฤษภาคม 2564 นี้ที่ ยื่นไว้แล้ว นะครับแต่ยังไม่ได้เนี่ย อันนี้ก็อยู่ในระหว่างการพิจารณาไม่ได้สิ้นสุดวันที่ 25 พฤษภานี้อันนี้ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับส่วนผู้ที่ยังไม่ยื่นเท่านั้นที่ให้เร่งรัดเข้ามายื่นเพื่อที่จะขอใช้เงินในวงเงินที่เหลืออยู่เกือบ 4,000 ล้านนี้นะครับครับ ในการดำเนินโครงการนี้กรมประมงเองเนี่ยได้ตั้งคณะกรรมการ อำนวยการโครงการสินเชื่อขึ้นเพื่อติดตามแก้ปัญหาฉะนั้นในระหว่างทางในตลอดเกือบ1 ปีนั้น การประชุมทุกครั้งก็จะได้นำปัญหาอุปสรรคเนี่ยมาแก้ไขตลอดรายทางนะครับ จนปัญหานี้แก้ได้ลุล่วง ฉะนั้นนะครับในปัจจุบันนะครับในปัจจุบันที่ยังเวลาอีก 2 อาทิตย์กว่าๆที่ยังมีวงเงินเหลืออยู่นั้นกรมประมงก็ ขอเรียนว่า อยากให้พี่น้อง ชาวประมงที่ยังมีความสนใจ นะครับยังมีความสนใจมีความต้องการที่จะใช้สินเชื่อนั้นเร่งรีบไปติดต่อ ที่สำคัญก็คือติดต่อได้3ที่นะครับ 1ท่านไปที่สมาคมการประมงในพื้นที่ของท่าน นะครับ 2ไปติดต่อที่ประมงอำเภอ ในเขตพื้นที่ของท่าน ประมงจังหวัดและของหน่วยงานแบงก์2แบงก์ก็คือธกส.ซึ่งใกล้ชิดกับท่านกรณีเรือต่ำกว่า60ตันกรอสหรือไปที่ธนาคารออมสินในพื้นที่ ของท่านนะครับท่านก็จะได้รับความดูแลเอาใจใส่เพื่อที่จะใช้ดอกเบี้ยต่ำในเกือบ 4,000 ล้านบาทนี้ก็ขอให้มีการเร่งรัดนะครับที่ท่านอยากจะมาขอสินเชื่อในครั้งนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ